ส่วนเบาอยู่
ไป
ใส่เยอะอร่อยเยอะอร่อยเยอะแซ่บเยอะ
นั่นมันติด จังว่ามันสิบ่ขาดได้จั่งใด
ภาษาเว้ากวนกวน
ไปฟังพระอยู่ไง
ใส่เทศลง
<laughs> คงหากันเขา
โอ้ยตำบักหุ่งอยู่ว่าซั้น
ตำบักหุ่งอยู่
เดี๋ยวท่าทอดเครื่องก่อนเอาใส่
จ้า
ฮะเอาไปมาว่า ไปมาว่า เอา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 
ชูรสลงจ้า
มันสาแบตแนวบา
ตาลลง ปลาแดกลงจ้า โอ้
ลองไปเสียบเอาในแม่ไป
ตีนไก่ลง
มันเสียบไม่ทางว่ามันเขาจริงไหน
หมายเจ็บได้ปะกินไม่ไหว โอ้สื่อให้ได้ปะ มันสายอายมันมันเป็นสายบวาดบวาดให้น้ำแม่วะ
เอาเอ๊ะ
ปลาทู
อัน
ก้อนน้ำตาล
อี มาบอกว่าไปมาเล่นนี่บ่
ฮะ
ไปแม่เก็บเสื้อผ้าแม่
มันโทษ
เอา แยกสิไปว่าไอ้ไปพูดนี่ก็ไปกับแม่ไปเอาเสื้อผ้าให้ใส่ไปไปเก็บ
เอาอำอำ
จับไปแต่ละ
แม่ว่าจะเด็ก
เบิ่งมันก็มุมแต่โทรศัพท์
มันเรียกเปล่าทักนี่
ว่า
ดูดีล่ะอยู่เลยอยู่นี่
ลีลาให้เขาฟังแม่เว้าอยู่
จะมีกูกินอยู่
มั่วซิมหายเลยทางลูก
ไป
หัวไม้มึงจะตีเลยเนาะ
เปิดไว้
มากินข้าวแม่ เนี่ยเราบ่กินเหรอ เอาไปพี่เรากินกินแล้วแม่
บ่บ่กินจักอย่าง คนสวยบ่กินจักอย่าง
มาเลือกไปสินางใส่ มาแม่แม่ เพียงแก้วน้ำเต็มมึงดู
เอาไว้ยาวตีแช่ก็ได้แบบ กายกินได้หมดละ
พูดทั้งเออ
ไอ้บ้าน
เอาอยู่บ้านมันตก